ว่าขอยังไม่บอกว่าเป็นเรื่องอะไรแล้วก็ประกบกับใครแต่ที่บอกได้มานิดนิดหนึ่งก็คือโปรเจกต์ของบอลรีบูดเป็นภาพยนตร์เขาบอกว่าจะประกบกับซุปตาของอินเดียนะฮะเรียกว่าเป็นตัวพ่อของอินเดียเลยแต่ว่าเขายังบอกไม่ได้อิหมกันว่าเป็นใครเขาบอกว่าตอนแรกพอได้เห็นรายช่อปุ๊บไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกับพระเอกชื่อดังคือเอาง่ายเดี๋ยวได้เล่นแน่นอนแต่ว่าแบบ รอให้อะไรมันแน่นอนแล้วคออ่อยออกมาแถลงข่าวค่อยมาอัปเดตมาบอกกันอีกทีถูกต้องครับส่วนโปรเจกต์ที่จะทากับคุณเอชย,ยามิชัยเขาบอกว่ามีอย่างแน่นอนฮะเขาบอกว่าเป็นลิเกร่วมสมัย<อ>นะฮะแล้วก็จะออกออกมาคือนอกจากคุณเอแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายังมีศิลปินอีกมากมายแต่ว่าขอยังบอกไม่ได้อีกเหมือนกันนะตอนนี้คือขอเรียกไี่ว่าเป็นโปรเจกต์เงียบก่อนตอนนี้ถูกต้องนะครับก็แต่ได้ชมก็ภายในปีนี้รับรองว่าได้ชมลิเกนะฮะรุวมสมัยร่วมสมัยเพราะว่าบางทีแบบเยาวชนไทยหลายหลายคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปดู แกแบบตอนสมัยก่อนเลยคุณแบบเขาบอกว่าถ้าจะยกมาทั้งแถบเลยเนี่ยมันจะอาจจะดูลําบาก<ช>นิดนึงนะฮะเพราะว่าที่จะทําเป็นโปรเจกต์เนี่ยคือทั้งที่ประเทศอินเดียด้วยแล้วก็ทั้งที่ประเทศไทยของขอเราก็เล<อ>ยว่าวเป็นการอเอาวัฒนธรรมไทยเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับทางบอรลิวหรือทางอินเดียเนี่ยได้ <นะ S 1> รู้ด้วยเก่งนะใช่หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการโปรโมทอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะถูกต้องนะมาอัปเดตกับข่าวของเบลบ้างดีกว่าครับใช่แล้วค่ะวันนี้ค่ะเราก็มีอัลบั้มใหม่ล่าสุดที่นะ คาราบาของเราเนี่ยตั้งใจทำออกมาเซอร์ไพรส์แฟนๆโดยเฉพาะนั่นเองเขาบอกว่าอัลบั้มนี้เนี่ยนะคะเป็นอัลบั้มเดี่ยวฉลองครบ60ปีเนื้อเพลงตอนนี้เนี่ยแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กําลังเข้าห้องอัดเสียงอยู่นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าอีกไม่นานเนี่ยแฟนๆเนี่ยได้ชมอ่าได้ฟังอัลบั้มนี้แน่นอนและที่สําคัญไม่มีวางจําหน่ายนะคะแต่ว่าแจกฟรีแจกฟรีเลยฮะครบรอบ60ปีใช่แล้วโอ้โหเดี๋ยวต้องรอดูติดตามแล้วกันนะฮะก็ศิลปินอย่างที่บอกไปนะ คาราบาลที้เป็นว่าเีวินตำนานถูกต้อรุ่นใหญ่ก็เรียกได้ว่าแบบนี้เนี่ยแฟนๆแอดหลายๆคนคงจะยิมได้แหละเพราะว่าแอดเนี่ยทำออกมาเพื่อเอาใจแฟนเพลงในครบรอบ60ปีและที่สําคัญไม่มีการจําหน่ายแต่ว่าแจกฟรีให้แฟนๆเนี่ยได้ครอบครองอัลบั้มนี้ไปเลยถูกต้องนะคะอ่ะพูดพูดถึงเมื่อกี้ พีไอคาร์บาไปแล้ว,ลวมาที่อีกหนึ่งศิลปินหญิงนะฮะที่เรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่ดีกว่าสำหรับพี่นางนะสิริพรอัมไบพงศ์นะครับ,บล่าสุดพเใช่ครับล่าสุดครับได้คว้ารางวัลน,นะฮะออลูกทุ่งทองคําคนที่4นะฮะเป็นลูกทุ่งหญิงขวัญใจหมหาชนตลอดการนะฮะหลังจากที่อยู่วงการนะฮะเพลงลูกทุ่งเนี่ยมากว่า30ปีนะครับก็ด้วยรางวัลใบที่4นะฮะลูกทุ่งทองคาครับเราเป็นรางวัลนะฮะแห่งเกยตติยศนะครับแล้วก็ความภาคภูมิใจนะฮะเป็นเสียงสะท้อนของคอ เพลงลูกทุ่งทั่วประเทศนะฮะอีกหนึ่งโปรเจกต์ชิ้นโบแดงแห่งปีของคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนั่นเองะนะครับก็พี่นาบอกว่าดีใจมากๆนะครับที่ได้รับรางวัลรางวัลน,นี้นะฮะก็ปลื้มสุดๆเลยนะครับแล้วก็ที่มันคือจะรับประกันนะฮะร,รับรองว่าจะตั้งใจทํางานอย่างแน่นอนแล้วก็จะสัญญาว่าจะพัฒนาผลงานเนี่ยให้ออกมาดีแบบนี้เรื่อยๆต่อๆไปนั่นเองนะครับใช่แล้วคะ่ะเดี๋ยวเรามาทางนัานนะักร้องหญิงยอดเยี่ยมอย่างสาวใบตองจันงามกันบ้าง กว่าที่ตอนนี้เนี่ยมาพร้อมกับอัลบั้มชื่อชุดเปลี่ยนความสงสารเป็นฮักได้บอเออเรียกได้ว่าบอกว่าแล้วคือแบบสงสารเนี่ยเอ้ยรักเวอร์อย่ามาสงสารกันเลยบางทีแล้วสงสารคือมันดูมันดูน่าเวทนาเออถ้าจะไม่รักคือไม่รักกันไปเลยอย่าสงสารใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าเป็นศิลปินสาวค่ายเพลง BB+ ในสังกัด BB Re c o r d ที่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า เพลงเนี่ยพี่เต้ยเลตติ้งดีมากๆตอนนี้นก็เดินสายขอบคุณพี่ๆตามคลื่นวิทยุทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนค่ะแล้วก็นําเสนอข่าวก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินทางไปเปิดการแสดงที่สหรัฐอเมริกาด้วยแล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะคยังไปกับบ่าวข้าวเหนียวและสาวบ้านเชียงเป็นเวลา3มเดือนอก็จะเริ่มเดินทางประมาณกลางเดือนมิถุนายนาน,นี้ด้วยเออเอะรอดูติดตามใครที่อยู่ต่างประเทศนะฮะรอดูกันได้ละกันนะครับมาอัานนี้อีกหนึ่งคนดีกว่าสำหรับนักร้องฟันเหล็กเด็กแนวคุณพีเสดษ์ เองนะครับก็ล่าสุดฮะหลังจากที่หลายๆคนถามถึงว่าเมื่อไหรจะมีอะรบ้าใหม่ให้ฟังกันเมื่อไรจะมีซิงเกิลใหม่ซิงเกิลแนวแมวให้ฟังกันล่าสุดกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสําหรับอะรบ้าชุดใหม่กับเพลงใหม่ชื่อเพลงว่าเกลียดความโสดนะฮะโกรธความเหงาเชื่อหรืว่าคนที่โสดนะฮะน่าจะเข้าใจอารมณ์นี้ดีขตองพี่ผีเสดดจคือความเหงาเนี่ยมันเกิดจากความโสดด้วยนะพี่เต้ยนะถูกต้องจริงๆแล้วอะนะฮะอย่างที่บอกไปเกลียดความโสดก็โกรธความเหงาอีกว่าทำไมต้องเหงาคือคนโสดเออเมักจะค ถูกประมาณนี้นะก็เลยความโสดกับความเหงาเนี่ยต้องอยู่คู่กันไงและที่สำคัญเลยบอกไว้ก่อนนะสำหรับหนุ่มๆนะฮะบอกไว้เลยว่าติดตามดู MV กันได้เร็วๆนี้เขาบอกว่าแดนเซอร์นี่โอ้โหนะฮะแต่ละคยคุณดีๆแดนสบัดกระจายกันแน่นอนคืออยา้ฟังเพลงของพี่เสด็จไงไม่ได้ให้ดูแดนเซอร์ไม่ให้ก็ฟังเพลงด้วยไงแล้วลองว่า จะหายเหงา<อ>ชั่วขนาอย่างเดีนอนปุนน๊บ <ผม S 2> หาย <laughs> เหงาเลยนะจำไวด้ดีๆครับเกลียดความโสดนะฮะโกรธความเหงาครับค่ะ<ม>แล้วก็อีกหนึ่งคนดีกว่าที่เรียกได้ว่าเป็นนักร้องที่อายุน้อยสิบสี่ปีเท่านั้นเองค่ะกับดาวชลิตาเขาบอกว่าเป็นสาวน้อยจากจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยความที่ชื่นชอบในบทเพลงลูกทุ่งอีสานเนี่ยนะคะแล้วก็ลูกทุ่งหมอรำเธอเนี่ยจึงได้ฝึกฝนตนเองจากวิทยุตั้งแต่อายุเก้าขวบจนพ่อแม่เนี่ยนะคะเห็นความตั้งใจของน้องเออพีเต้ยก็เลยพาไปหา ประสบการณ์ตามงานประกวดต่างๆล่า,าลสุดกับกำลังมีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองด้วยกับชื่ออชื่อเพลงว่าค,คนเป็นตาฮักเนาะ เออแล้วก็สาวหลายใจเด้ออายขนาดเท่าไหร่ภาษาเนี้ยก็เ่็นสาวที่โหถึงแม้ว่าอายุน้อย14ปีเองพี่เตยสิบปีแต่ความสามารถมีเพลงมีซิงเกิลของตัวเองด้วยเขาชอบเพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงแบบหมอลำอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเนี่ยก็ฟังเพลงอจากวิทยุจากอะไรเงี้ยแล้วก็ลองฝึกตนเองฝึกตัวเองฝึกร้องตามอะไรอยู่จนแบบเฮ้ยพ่อไม่เห็นแล้วแบบเฮ้ยน่าจะไปทางนี้ลาแบบน่าจะรุ่งนาก็เลยพาไปประกวดตามเวทีนู้นเวทีนี้จนได้รางวัลแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมีซิงเกิลถึง2เพลงเป็นของตัวเองอีกด้วยด้วยเพียกอายุแค่14ปีเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าต้องตอบมือนะให้กับน้องคนนี้เลยเก่งมากๆถูกต้องค่ะปีนะฮะใครที่มีความฝันอย่างที่บอกไปร้องกันก็ไปนี่เขาเริ่มฝึกตัวเองตั้งแต่9ขววรู้วพลุว่าเฮ้ยชอบแบบนี้นะชอบด้านนี้นะคือเริ่มฝึกจนแบบเฮ้ยตอนนี้เนี่ยได้เป็นศิลปินแล้วอ่ะถูกต้องครับมากงนที่อีกหนึ่งนักร้องสาวสวยดีกว่าสําหรับคุณบิวสุทธาทิพย์นะครับเจ้าของบทเพลงนะฮะท้าจีบนะคร เป็นที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันค่อนข้างเยอะแล้วล่าสุดครับทาเพลงใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็เจ้าตูวว่าทํางานครั้งนี้นะฮะไปทําเพลงกันถึงเชียงใหม่ะนะฮะเรียกได้ว,ว่าไปกันไกลทีเดียวไม่ธรรมดาเขาบอกว่าเพลงแรกที่กําลังจะปล่อยมาเนี่ยชื่อเพลงว่าแรกเจอนะฮะแต่งคําร้องแล้วก็ทานองโดยอาจารย์ชาสิริทิพย์นะฮะรียบเรียงโดยอาจารย์มาร์คใบเตยนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ คุณมาร์คไปเตยเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงนะฮะที่เป็นสไตล์ของบิวนะฮะแล้วก็เป็นเพลงแนวลูกทุง่งเออเป็นแนวลูกทุ่งโมเดิร์นนะ,ะฮะที่มีกลิ่นอายเออสตริงร่วมสมัยรวมถึงภาพลักษณ์นะฮะหลายๆคนถ้าเห็นนะฮะจะเป็นการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่นะครับออกแนวว่าเป็นแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่น<อ>เนอ,อน่ารักน่ารักหน่อยเขาบอกว่าจริงๆ,ๆแล้วสไตล์โมเดิร์นนะประมาณนะั้นตอนแรกสาวบิวก็บอกว่าก็เขินๆนิดหน่อยนะเออแบบว่าไม่เคยแต่งแบบว่าเต็มๆแบบว่าเป็นลูกทุ่่งรวมสมัย S <S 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 ขนาดนี้มาก่อนนะครับเดี๋ยวก็รอดูติดตามกันก็ว่าส่วน MV ครับน่าจะถ่ายปลายเดือนนี้นะฮะก็จะเริ่มลงมือถ่ายรับรองว่าถ้ามี MV รับรองว่าเราจะนําเอามาให้ชมจัน <ใช S 1> อยางแ,แน่นอนนะครับอ่ะแต่ว่าช่วงนี้ต้องพักเบรกชั่ครุ่นช่วงหน้าเพลงทีในใจนะฮะอย่างที่เราสัญญากันไว้เรามีหมด3เพลงเจ็บๆนะฮะผู้ชายคนไหนที่เจ็บอยู่อกหักอยู่คนหรบใคทที่อกหักตอนนี้รอติดตามในเบรกหน้าเลยดีกว่าเนาะถูกต้องครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกชั่ครู่นครับ ชอบไหมพลายาหุ่น้วนแบบนี้ไม่อะแล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะไม่หุ่นสวยแป๊ะแซบเวอร์แบบนี้เป็นไงใช่เลยโดนแบบนี้โดนแล้วไงอะอยากมีหุ่นดีหุ่นเพียวนะคะเลือกซิลวี่ค่ะ ทำธุรกิจตรงนี้มีสือให้ท่านลองรับด้วยแล้วก็มีไรายไ,ด,ไ,ได,ด้ทําให้มีไรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทํางานประจําไม่ต้องลาออกนะคะทํารายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีไรายได้ New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทําได้ครับ New KC Life แผงกันตลาดสั้นง,ง่ายได้ไวสม่ําเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณสินวิสิคะแค่วันละสองแคปซูลก่อนนอนอาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร0856668347 0849381183 0840999347เธอผู้หญิงเราหนะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม กลัวหน้าไม่สวยเป็นกะป้า,าสิวผิวไม่เนียนสยใสสิคะถูกต้องกลัวหน้ออกมีอึ่มช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นะระลวมเพศ้วยเธอถูกต้องกลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหมือนข้าวถูกต้องส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไม่มีเมียน้อยถ,ถูกต้องที่สุด,สดผู้หญิงอย่าอยู่สวยนะคะสวยเลือกได้ค่ะเลือกมีวัน อยากสุขภาพดีสวยรวยแดงเหมือนในฉั้นต้อง B1 นะคะสึสสนน้นค่ะดีม in really ีรายได้มีชื่อช่วยต้อง New Kesley ค่ะอัสลามะลยกุมรอมตุลลอตลาบรากาตีว B1 เป็นตัวสําคัญสําหรับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับมดลูกค่ะคนที่ว่ามีลูกแล้วอาจจะหย่อนคล้อยถ้าที B1 นี่จะดีขึ้นนะคะ New เคไล e y มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดีเฟิร์มค่ะโดยจุดในชั้นนี้คะเจอสินค้าดีนะคะแล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดีแล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะที่สำคัญทานแล้วเรามีไรายได้เพิ่มขึ้นค่ะเลือกมีวันเพิ่มความมั่นใจทั้งขายนอกและภายในให้คุณสิคะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร0856668347 0840999347 มาพบกับรายการลูกทุ่งเพลงดังในเพลงที่3สําหรับเพลงนี้แลกเพลงฮิตในใจถูกต้องเราก็มีถึง3าเพลงฮิตด้วยกันมาฝากคุณผู้ชมถูกต้องนะครับแต่ว่าเพลงแรกครับนี่เลยคนดีไม่ได้มีไว้รักแล้วมีไว้ทําไมคะก็มีไว้แค่นั้นนะคะไว้ตอนแก้งเหงาไว้ตอนที่เธอไม่มีใครเธอก็มาหาเราเพอเธอมีใครเธอก็ไม่็นใจประมาณนั้นบางทีแล้วเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมักชอบคนเลวนะคนดีคนดีมันไม่ชอบนะไม่้าใจคนแบบพอดีแล้วแบบอ้รู้สึกหงุดหงิดนู่นนั่นนี่คือคนดีเนี่ยเอาไว้ตอนที่คนเลวทิ้ง ใช่แล้วก็มาเป็นเพื่อนแกล้งเหรอันเพราะฉะนั้นมีแฟนสองคนมีทั้งคนดีแล้วก็คนเลวไม่ดีคนเดียวดีกว่านะครับเพลงนี้คุณอู๋พันทางเนี่ยได้ถ่ายทอดไว้ชอบมากและชอบเสียงของพี่อู๋พันทางด้วยนะครับอีกหนึ่งเพลงครับจากคุณเอมอบอาสยามครับเจ็บแปลแสบซวงเออโอ้โหเจ็บแล้วนะเจ็บแปผบแล้วยังแสบเข้าไปถึงซวงอีกพี่ต้นมันเจ็บแบบคือเข้าใจเลยว่า คนที่เคยเจ็บมาน่าจะเข้าใจความเจ็บว่ามันเจ็บขนาดไหนใช่แล้วค่ะอ่ะและปิดท้ายกันด้วยสําหรับเวสป้าอาสยามผู้ชายคนนี้ปกติแล้วจะร้องแต่เพลงที่แบบว่าเพลงสมหวังหน่อยเพลงอ่อนๆหน่อยแต่ว่าวันนี้ฮะรักเธอแปลผันรักฉันเหมือนเดิมเนื้อเพลงในชื่อเพลงก็พอกแล้วเนาะป็น่คือแบบเฮ้ยฉันเนี่ยรักเธอเหมือนเดิมนันต้องแหวนแรกจนถึงวันนี้ก็ยังรักแบบนี้แต่ว่าเธอแต่ความรักของเธอได้เดินแปลผันแปลเปลี่ยนไปแล้วประมาณนั้นอ่ะไปฟังกันสามเพลงสำหรับเพลงฮิตในใจครับ จอดก่อนนะครับผมใชนครับขอบคุณครับผมโหแกนี่แมนจังเลยว่ะทำไมถึงดีกับทันอย่างเงี้ยดีแล้วรักหรือเปล่าแบ้บ้านู่นสเปคฉันมาแล้วขบับรถดีนะครับโอเคบ๊ายบายแต่เขามีฟาน้นยเป็นกีก,ก็ได้ไเหม็นแค่เลย ม่รักแต่เธอไม่รักเธออยากอยู่กับเขาเป็นตัวจริงฉันเธอไม่เอาแต่เป็นน้อยเขาเธอเต็มใจเคยบอกฉันอบอุ่นอย่างนั้นฉันก็รอตรงนี้เคยบอกฉันว่าดีแสนดีดีอย่างนี้แล้วมันเป็นไงท้ายสุด นั่นคือเธอจะรักเขาไม่แค่ใครท้ายสุดก็เข้าใจดีให้ตายก็ไม่ได้ใจใเธอ อย่างนี้ต้องจำไว้เรียกแฟนก็ไม่ได้ต้องตัดใจใช่ไหมเธออยู่กับเขาเธอ,เธอสุขใจที่ต้องร้องไครเสมอเธอก็จงไปแต่ก็ฟังไว้นะ